อบตแห่งหนึ่งจ้างผู้รับเหมาเพื่อมาทําการขุดคลองส่งน้ําและก็ถมถนนปรากฏว่าผู้รับเหมาขุดคลองส่งน้ําและก็ถมถนนไปถูกที่ดินของผู้เสียหายนะครับผู้เสียหายจะฟ้องได้ที่ศาลไหนนะครับระหว่างศาลแพ่งหรือศาลปกครองสวัสดีนะครับคลิปนี้เหมาะสําหรับพนักงานและก็ข้าราชการที่ทํางานอยู่ในอบตเทศบาลกทมและเมืองพัทยา นะครับเรื่องนี้เป็นคดีที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็ขึ้นสู่สาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จริงเป็นยังไงนะครับติดตามกันครับอบตอแห่งหนึ่งนะครับจ้างบริษัทบอแวนเพื่อมาทําการขุดคลองส่งน้ําและก็ถมถนนในที่สาธารณะ รปรากฏว่าผู้รับเหมานะครับก็ขนแบกโครนะครับมาขุดคลองส่งน้ําและก็ถมถนนปรากฏว่ามันลุกล้ําเข้าไปในที่ดินของเอกชนนะครับเอกชนหรือว่าผู้เสียหายนะครับก็เลยนะครับทำหนังสือส่งไปที่นายอำเภอเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายลหลายๆคนก็จะงงว่าคดีเนี้ยมันอยู่ในเขตของสารแพ่ง หรือว่าสารยุติธรรมทั่วไปซึ่งถือว่าเป็นเรื่องล้ำเมิดเรียกค่าเสียหายหรือคดีนี้อยู่ในเขตของอำนาจศาลปกครองนะครับเรื่องนี้ขึ้นสู่ศาลปกครองแล้วนะครับเป็นคดีประชุมใหญ่เราจะอ้างมาจากหนังสือตัวนี้ทีนี้นะครับเป็นคดีของคำสั่งศาลปกครองสูงสุดนะครับที่271ทับ2554ประชุมใหญ่นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลคลองน้อยผู้ ถูกฟ้องคดีได้ว่าจ้างวอร์แวนดำเนินการขุดคลองส่งน้ำและถ,ถม,ถ,มถนนต่อมาวอผู้รับจ้างได้นำรถแบ็คโฮ พบอุปกรณ์เข้าไปทําการขุดคลองส่งน้ําและถมถนนในที่ดินของผู้เสียหายผู้เสียหายได้มีหนังสือถึงนายอำเภอแต่ไม่ได้รับการแก้ไขจึงฟ้องต่อศาลปกครองศาลปกครองสูงสุดโดยที่ประชุมใหญ่นะครับก็เห็นว่าการขุดคลองส่งน้ําและถมถนนตามคําฟ้องเป็นส่วนหนึ่งของการจัดให้มีทางน้ําและทางบกตามอํานาจหน้าที่ของอบตอตามมาตรา67มาตรา68แและมาตรา มาหกแห่งพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลปี37ซึ่งในสัญญาจ้างก็ระบุว่าให้ผู้ว่าจ้างหรืออบตอมีอำนาจสั่งการและกำกับดูแลการดำเนินการดังกล่าวให้เป็นไปตามสัญญาดังนั้นถือได้ว่าอบตอคลองน้อยใช้อำนาจตามหน้าตามกฎหมายดำเนินการให้มีและบำรุงทางน้ำและทางบกโดยมอบให้วรแหวนเป็นผู้ดำเนินการแทนจึงเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายของ อบตอคลองน้อยหากการกระทําดังกล่าวผิดกฎหมายและก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ฟ้องคดีก็เป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทําการละเมิดทางปกครองซึ่งอยู่ในเขตอํานาจของศาลปกครองนะครับสรุปเลยนะครับคดีนี้ก็เป็นคดีที่อยู่ในอำนาจของศาลปกครองนะครับผู้เสียหายสามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายจากการกระทำการดังกล่าวได้ที่ศาลปกครองโอเคนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ